โอเค มา ก็คนรอฟังกันเยอะเลยนะครับกับโปรโมชั่นตัว กีตาร์เล็กนะครับ REX นะครับจัดโปรโมชั่นจัดโปรจับคู่กับ ทรานอคูสติก OS1 ระบบไฟฟ้าที่มีลำโพงในตัว ตัวนี้อยู่แค่ 3,500 บาทโคตรสวยเลยสวยมากนะครับ สวยมากๆนะฮะ เป็นหน้าไม้ spruce นะครับ หลังกับข้างจะเป็นไม้มะฮอกกานีจะเป็นไม้ลามิเนตนะครับ มีรอบล็อตนี้มี 2 ทรง อันนี้จะเป็น dreadnought นะครับคอเว้านะครับ cutaway คอเว้านั่นแหละนะครับ41 นิ้ว แล้วก็ทรง GA โคตรสวยนะครับ สวยมากๆนะ สวยสวยจริงๆ สวยกว่าสีเขียวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกครับ สีอื่นมันจะแพงกว่ากัน 200 แต่ว่าผมก็ยังให้โปรเดิมนะครับสำหรับทรานอะคูสติกจับคู่กับทรานอะคูสติกนะ ก็จะอยู่ที่ 3,500 ราคาเดิม แต่โป่งธรรมดาผมต้องขอขึ้น เพราะว่าจากตัวเขียวอ่ะมัน 1,900 ใช่ไหมอันเนี้ยมันจะต้องเป็น 2,100 นะครับถ้าโป่งธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าจับคู่กับ OS1 ผมยังให้โปรเดิมอยู่ก็คือ 3,500 นะ ผมว่าไม่ซื้อไม่ได้นะครับ โปรนี้นะ เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังแล้วกันผมบอกสินค้าก่อนนะ งานดีนะครับ งานดี งานค่อนข้างที่จะดีเลยนะ งานค่อนข้างที่จะดี งานดีนะครับ แล้วก็สวยด้วย สีนี้สวย สีมันจะออกน้ำตาลเทาอ่ะ ผมจะเรียกเป็นสีน้ำตาลแล้วกัน เพราะมันออกน้ำตาลเทานะครับ ผมเรียกเป็นน้ำตาลแล้วกันง่ายกว่า เดี๋ยวผมเล่นแบบ เปิดทานอะคูสติกก่อนแล้วกัน เอาเพลงนี้ดีกว่า อ่ะ ผมว่าไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ใครที่อยู่ในหากีตาร์ในงบ 3,500 พร้อมทานอะคูสติก มันตัวเนี้ยผมว่ามัน ไม่ซื้อไม่ได้ อันนี้จะเป็น Dreadnought ก่อนนะ เดี๋ยวผมเล่น G ให้ฟัง Reverb เยอะไปผมปิด reverb ก่อน เอานิดเดียวพอ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมปิดระบบไฟฟ้าก่อน พอเวลาผมปิดระบบไฟฟ้าใช่ไหมก็เท่ากับโป่งธรรมดาสมมุติว่าลูกค้าซื้อโป่งธรรมดา เสียงมันก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมเล่นให้ฟัง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้เดดน็อตก่อนนะ พอมันมีสองทรงก็คลิปอาจจะดูยาวหน่อยนะครับ อุ้ยอันนี้ผมยังไม่เปิดแล้วกันผมยังไม่เปิดนะผมยังไม่เปิดระบบไฟฟ้านะครับก็เล่นเท่ากับว่าเล่นโป่งธรรมดาไปก่อน อันนี้ GA เสียงดีทั้งคู่นะฮะเสียงออกมากังวานทั้งคู่เลยเดี๋ยวผมเล่นเพลงเดิมดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดก่อน อันนี้จะเป็นระบบทานอะคูสติกนะครับ OS1 ก็ผมจะไม่โม้เยอะแล้วกันผมจะไม่เชียร์เยอะแล้วกันก็ลองใช้หูแล้วก็ใช้ วิธีคิดดูว่ามัน ราคาอย่างเงี้ยมันน่าซื้อไหมนะครับก็ กับกีตาร์งานแบบนี้นะแล้วก็สเปคแบบนี้แล้วก็จับคู่กับระบบไฟฟ้าทรานคูสติกแค่ 3,500 นะครับพร้อมของแถมกระเป๋า pick สายแจ็คสายสะพายรวมส่งฟรีอีกต่างหากแล้วก็โป่งธรรมดามันจะอยู่ที่ 2,100 บาทถ้วนนะครับรวมส่ง สินค้าหมดแล้วมันก็ไม่มีแล้วพอดีผม ขอ เหมาโรงงานมานะครับ โอเคถ้าใครดูแล้วว่ามัน work ดูแล้วเฮ้ยมันตรงใจเรา ตามงบกับเราแต่ว่าผมส่วนตัวผมแนะนำมากๆเลยครับ ในโปรนี้จาก 4,000 กว่าคือราคาปกติโป่งธรรมดา บริษัทเขาตั้งอยู่ 2,600 นะครับ 2,600 ถ้าเกิดบวกกับ OS1 2,000 มันก็จะกลายเป็น 4,600 แต่วันนี้ผมบีบราคาเหลือแค่ 3,500 ผมว่าไม่ซื้อผมก็ไม่เข้าใจแล้วเหมือนกันนะครับก็ลองดูแล้วกันโอเคฝากสินค้าด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวจะลงไว้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆให้แล้วก็ทักมาได้หลายช่องทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางส่วนตัวหรือเพจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ชยพลฉิมเทศโอนได้เลยนะครับบัญชีนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ชยพลโอนได้เลยนะครับชยพลฉิมเทศกดโอนได้เลยนะ โอเคไปก่อนสวัสดีครับ